ครับผมก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสุผู้สุคนครับมื้อนี้ก็คือเก่าครับผมพาเข้าป่าหาเห็ดเนาะหลังจากเมื่อวานนี่ก็ มาป่านี่แหละก็ได้พออยู่พอกินพี่น้องครับเป็นเห็ดละโงกนะครับผม ก็บ่รู้ว่ามื้อนี้สิเป็นจังไดนะเพราะว่าเข้ามาก็ คนมาหลายแล้วครับผมเห็นรถกระบะจอดอยู่ สองสามคันนะครับ มาที่หลังหมู่พี่น้องครับมื้อนี้ เอาก็บ่รู้ว่าสิหมานบ่หมานพี่น้องครับจังไดก็ไปติดตามลุ้นนำกันครับผม ลองหาเบิ่งครับผม ไปครับ เห็ดกอแดง กำลังขึ้นครับผมนี่ ดอกน้อยๆ นี่ครับผม เปื้อน อันนี้มองที่เหลือไว้เมื่อวานนี่ครับ บ่ใหญ่ครับผม ใหญ่ขึ้นมาไข่หนึ่งเด้อ นี่ ใหญ่อยู่ ไข่ นี่ ไข่นี่พอได้ สองไข่นี่บานนะครับ เปื้อนขี้ตม อุ้ย สร้างโมเมนต์เห็ดปวกเลยเนาะ อันนี้กินบ่ได้ครับผม เห็ดไตเบื่อ อันนี้เห็ดไข่ครับผม นี่ เห็ดไข่เห็ดไข่ สองดอก ไข่เห็ดละโงกขาวครับนี่ กำลัง กำลังขึ้นมา อีกดอกนึงน้อยๆครับผม โงกขาว นี่ครับ ไข่น้อยแต่เป็นโงกขาว นี่ไข่หนึ่ง ไข่น้อย มันลีอยู่นี่ดอกนึง ละโงกขาว ขึ้นอยู่เลิก ได้แต่ขาครับผม ขึ้นอยู่เลิก โอ้ยมีหมองละดอก นี่ครับละโงก ดอกเดียว ดอกเดียวบ่มีหมู่ครับ พอ พอไข่ นี่ครับ เป็นไข่เห็ดละโงกขาว กำลังสิออก เก็บเอาครับผม ดอกมันบ่ใหญ่โคกเนี่ย ดอกน้อยๆครับผม ขึ้นมาหินกระทับ เบี้ยวเบิด สามไข่ ไม่ได้ไข่น้อยๆครับผม ดอกน้อยๆลีอยู่นี่ดอกนึง นี่ครับเหลือตาเพิ่น <laughs> ขึ้นก็ขึ้นดอกเดียว ดอกเดียว นี่ครับ เห็ดหาดดอกหนึ่ง นี่ครับเห็ดหาดป้านี่แกงแซ่บอยู่ครับ นี่ อืมปุ่นดอกหนึ่งครับผม โงกนะ เป็นอย่างยังขึ้นมองละดอก ดอกเดียววิลี เอาโดนๆพอดอกหนึ่งก็ดีครับ หาไปเรื่อยๆ อืมไข่น้อยครับ นี่ครับผม ดอกงามอยู่ครับ เออเห็ดยังหมด ตัวตูดกระต่ายเถอะครับ หายากครับมื้อนี้ เอ้ายังบ่พอแกงพี่น้องครับหาให้ ให้มันได้พอแกง เห็ดผึ้งขม เบิ่งก่อน พอได้อยู่บ่ทันเปื่อย หมู่หนึ่งครับ ผึ้งขมครับผม อันนี้เป็นเห็ดกอ นี่ กอเขียวครับผม สองดอก เห็ดผึ้งขมอีกดอกหนึ่ง ขาเน่าครับ โอ้เน่าละอันนี้ เบิ่งหม่องเก่าปกไว้ครับผม ใหญ่มาหน่อยหนึ่ง โอ้นี่มีอยู่ สองสามไข่ เนี่ย เมื่อวานลูกซ้ำนี่ครับผม เก็บกระโดด ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง โงกเหลือง สามดอก เห็ดน้ำหมากครับดอกนี้ อืมมันหลีอยู่เพียบ สองดอกเลือดตาเพิ่น นี่ครับ เน่าครับผม เห็ดพึ่งขม เอาเบิดครับมื้อนี้ พุดเห็ดละโงกเหลือง อุ้ยขึ้นก็ขึ้นดอกเดียวพี่น้องเอ้ย สองดอกน้อยๆสองดอก นี่เบิ่งดอกเห็ดรถครับ นี่ โอ้ยสำเร็จมือนี่ครับผม สองดอก เห็ดน้ำหมากครับผม สองดอก เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากเนี่ยแกงแซ่บอยู่ครับผม บ่หื้นบ่หยังนะครับ นี่กินดีอยู่ นี่ดอกหนึงครับผม เห็ดแดงน้ำหมาก พออีกดอก อู้สองดอก เห็ด โงกเหลือง ขึ้นอยู่ห้างครับผม หม่องละดอกสองดอก เห็ดน้ำหมากครับ ดอกนี้ขึ้นลา สองดอก เห็ดน้ำแป้งครับ ดอกหนึ่ง น้ำหมากหน่อย ดอกหนึ่งครับเห็ดน้ำหมาก อ่ะครับผมตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดนะครับผม คือจังฝนสิตกพี่น้องครับเดี๋ยวผมก็สิพอสำนีก่อน เห็ดที่เฮาได้ก็พออยู่พอกินพี่น้องครับให้หลายมันบ่หลาย เห็ดนี่ครับ เป็นเห็ดละโงก เห็ดละโงกละส่วนใหญ่แต่ว่ามันบ่หลายครับผมออกห่างๆมาได้เห็ดน้ำหมากครับผม เห็ดน้ำแป้งพวกนี้เห็ดผึ่งขม ดอกเถาๆเนาะอ่ะพอได้อยู่ได้กินพี่น้องครับผม ย่างมากะหลายชั่วโมงอยู่นะครับเห็ดกะ บ่ค่อยพอครับโดนๆมันที่ไปพ้อดอกสองดอกอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็หามาฝากพี่น้องได้เพียงเท่านี้ครับผมเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ได้แกงแกงใหญ่อยู่ครับ ย่างกลับรถครับผมไปเลย แกงหนึ่งคือเก่า <laughs> ได้บ่หลายจากเที่ย หายากครับ